อาบน้ำ นี่เลยค่ะห้องอาบน้ำ นี่เลยค่ะก็โอเคนะคะสำหรับคืนหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะก็มีทีวีมีตู้ใส่เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มี ที่ต้มกาแฟนะคะกำลังต้มน้ำอยู่เลยนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศรอบนอกนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือถ้าหน้าร้อนนะคะเขาก็จะนั่ง นะก็จะมีคันทรีนะคะก็จะมี ร้านอาหารนะคะ ข้างล่างเลยนะคะ ก็อยู่ถนนใหญ่หาไม่ยากนะคะมาง่าย มากมากเลยนะคะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะไปที่แอร์ฟอร์ดนะคะวันนี้ขออยู่ที่นี่นะคะพรุ่งนี้ก็จะไปที่แอร์ฟอร์ดนะคะเพราะว่าห่างกันไม่เยอะประมาณ 50-60 กิโลนะคะ 50-60 กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็คือโรงแรม นะคะโรงแรมในห้องนอนนะคะก็จะเป็นเตียงเล็กๆสำหรับ คนเดียวนะคะอันนี้เขาก็เอาหมอนให้สอง หมอนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะทานกาแฟนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปใน Stadt เข้าไปในเมืองกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดินอยู่ในเมืองนะคะบริเวณกลางเมืองเลยนะคะอยู่แถวแถวโบสถ์ นะคะที่ Eisenach เขากำลังเตรียม จะ วางแผง วาง ในช่วงคริสต์มาสนะคะต้นคริสต์มาสแล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆนะคะ มา ขายของนะคะเขาเตรียมไว้นะคะตอนที่ไปยังไม่มี การขายของนะคะเพียงแค่เตรียมไว้นะคะคาดว่า อาทิตย์ต่อมาแถบสิ้นเดือนนะคะเขาถึงจะเริ่มกันนะคะก็ เดินดูนะคะตรงนี้ก็จะเป็น เขาเขียนไว้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะสามารถเข้าไปดูได้สามารถเข้าไป ซื้อของฝากนะคะแล้วก็ไปจอง การเที่ยวคือ การเที่ยวรอบเมืองหรือว่า นั่งรถไฟหรือ การที่จะให้มีไกด์มานำเราเที่ยวจะพาไปที่นู่นที่นี่นะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเดินเข้าไปในเมืองนะคะ เดินขึ้นมาดูว่าในนี้นะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คงเดินได้ไม่เยอะนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ ที่ Eisenach สถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะคะ ก็มี เราก็จะมาพูดถึงนะคะ สถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะคะ ก็คือปราสาทวาร์บวกนะคะ ก็จะเป็นปราสาทที่มีความสวยสดงดงามมากๆเลย สามารถมองทิวทัศน์จากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะ ได้เห็นนะคะ จะได้เห็นความสวยงามของเมืองเลยทีเดียวนะคะ แล้ว ก็จะเป็น สิ่งแรกเลยที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ เข้าชมปราสาท
ปราสาท
วาสบวกแห่งนี้นะคะ
วาสบวร์กแห่งนี้นะคะ
ต่อมาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์รถยนต์นะคะ ตั้งอยู่ในใจกลางเมือง Eisenach นะคะ ก็ มีให้ได้ชมนะคะ รถ หลายๆรุ่นเลยนะคะ สมัยเก่านะคะ ก็จะเห็นความสวยงามใครที่ชอบ รถยนต์เก่าๆนะคะ ก็จะเป็นที่ถูกใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมโบราณเก่านะคะ อนุสาวรีย์นะคะ มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมนะคะของชาวเยอรมันนะคะ แล้วก็ สามารถ มองจากข้างบนลงมานะคะ เห็นเมืองเช่นกันกับ ปราสาทวาร์บวกเหมือนกันนะคะ ก็จะ มีเรื่องราวดีๆนะคะที่น่าสนใจนะคะสำหรับผู้ที่ชอบสถาปัตยกรรมเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ ก็สามารถขึ้นไปชมได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ สำหรับแฟนเพลงบาฮ่านะคะ ก็จะเป็น สถานที่ที่เก็บ เรื่องราวของนักดนตรี นะคะโจเซฟบัคนะคะ ก็ จะมีเรื่องราวดีๆให้กับ นักท่องเที่ยวหรือว่า แฟนเพลงนะคะ นักดนตรีผู้นี้นะคะก็เกิดที่ Eisenach นี่แหละนะคะ ก็ ทำชื่อเสียงให้กับ เมืองนี้นะคะ แล้วก็ในเมืองนี้นะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์อีกหลายที่นะคะ แล้วก็สถานที่น่าสนใจอีกหลายแห่งที่วันนี้ไม่สามารถจะนำมากล่าวให้กับ เพื่อนๆได้ชมกันได้ฟังกันนะคะ ก็ เอาไว้คราวหน้านะคะ คิดว่าคงจะได้ไปอีกนะคะ คงจะได้มีหาความรู้เพิ่มเติมที่แน่นกว่านี้แล้วก็เยอะกว่านี้มาให้กับ เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังกันได้ชมกันนะคะ บรรยากาศอาจจะสวยกว่านี้นะคะ อาจจะได้ไปตอนหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างนอกได้นานๆนะคะ วันที่ไปนะคะคือหนาวมากๆนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ แล้วก็ เริ่มมืดเร็วมากนะคะ นี่ก็คือที่ว่าการอำเภอของเมือง Eisenach นะคะ ก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอสีชมพูนะคะ เพิ่งเห็นนี่แหละนะคะ ก็จะเห็นผู้คนส่วนหนึ่งนะคะที่เข้าไปในที่ว่าการอำเภอแห่งนี้ นะคะ จะเป็นวันเสาร์นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเปิดอยู่นะคะ เห็นผู้คนออกมาจากที่ว่าการอำเภอนั่นแหละนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยู่แถวแถว เมือง ฝั่งเกอตติงเกนคาสเซิลนะคะ แล้วก็ฮันโนเวอร์นะคะ แถบนี้นะคะก็อยู่ไม่ไกลจาก Eisenach ก็สามารถที่จะ นั่งรถไฟหรือว่าขับรถไปเองไปเที่ยวได้นะคะ ก็ ไปไม่ยากนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่มีความสวยสดงดงาม แล้วก็น่าท่องเที่ยวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับน้ำปั่นนะคะไปที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละเมืองเขาจะมีความ เป็นเมืองของเขาจะเป็น มีความสวยความงามของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาทุกเมืองจริงๆนะคะ ก็ น่าชมนะคะน่าชมแล้วก็น่าศึกษาประวัติศาสตร์ของเขาด้วยนะคะ ก็ เราได้ไปเห็นอะไรนะคะ จากที่เราไม่เคยเห็นนะคะ ก็ถือว่านะคะคุ้มค่ากับการเดินทางกับการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้น้ำปั่นก็หลังจากที่เดินแล้วนะคะ น้ำปั่นก็จะ เข้าไป หาอะไรทานนะคะ แล้วก็จะเข้าที่พักนะคะ ก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้น้ำปั่นก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้ำปั่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย